สวัสดีครับท็อปอิสราเอล แรงงานไทยในอิสราเอล วันนี้ผมจะพามาชมห้องครัวแล้วก็ห้องน้ำที่แคมป์ คนงานของผมนะครับ ซึ่งเป็นแคมป์หมู่บ้านกาบี้นะครับ คีบูธกาบี้ วันนี้ก็เป็นเวรทำความสะอาด ห้องน้ำแล้วก็ห้องครัวของผมนะครับ ซึ่งในเวรทำความสะอาดจะจัดเวรตารางกันนะครับ ฝั่งนี้มีทั้งหมด 6 คนครับ โดยจะแบ่งเป็นรอบๆ ซึ่งจะทำ วันเสาร์หรือไม่ก็วันศุกร์ตอนเย็นนะครับ ในห้องครัวก็จะมีให้ทำก็จะเป็นล้างเตาแก๊ส ล้างห้องน้ำ ล้างหม้อ ล้างอะไรต่างๆนะครับ แต่ พวกถ้วยจานนี่ก็รับผิดชอบของใครของเรานะครับ เวลารับประทาน ในห้องครัวก็จะมีตู้เย็น ตู้ข้าวของเครื่องใช้เครื่องปรุงต่างๆนะครับ แล้วก็ที่นี่ ไม่ได้ซื้อข้าว กินนะครับ ซึ่งจะหักในเงินเดือนก็ เป็นส่วนรวมครับ ถ้าหมดก็ให้บอกบาลาไบ นะครับ ก็จะเป็นข้าวเจ้า ข้าวสวยแล้วก็ข้าวเหนียว นะครับ ในตู้นี้เป็นตู้เครื่องปรุงของผมนะครับ ก็จะมีหลายๆอย่าง พริกน้ำปลา น้ำตาลอะไรต่างๆ ครบเลยนะครับ อันนี้ก็ จะมีเครื่องปรุงอาหารไทยซื้อลงมาจากรถช็อปครับ นี่ครับ อุปกรณ์อำนวยความสะดวกมีครบทุกอย่างเลยนะครับ เตาแก๊สแต่ว่าแก๊สไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ครับ แก๊สเบา หม้อถ้วยจานนี่ก็เป็นของพี่ๆคนเก่านะครับ เขาทำไว้ หามาไว้นะครับ หม้อไฟฟ้าหม้อหุงข้าวต่างๆ ก็มีซื้อมาจากไทยบ้างครับ เขียงมีดอะไรต่างๆ ทำกับข้าวตอนเช้า ส่วนนี้ก็จะเป็นห้องน้ำนะครับ ห้องน้ำก็จะมี2ห้องชักโครก มีห้องอาบน้ำ มีอ่างล้างหน้า แปรงฟัน ประมาณนี้ครับ ซึ่งจะมี2ฝั่งนะครับ แคมป์ผมมีทั้งหมดประมาณ16คน มี2ฝั่ง ฝั่งนี้ก็จะประมาณ 6-7 คนครับ ห้องน้ำชักโครก แล้วนี้ก็จะเป็นห้องอาบน้ำ มีฝักบัว มีเครื่องทำน้ำอุ่น มีน้ำร้อนแล้วก็น้ำเย็น2ฝั่ง ครบเลยครับ หน้าหนาวนี่ต้องรีบอาบน้ำก่อนนะครับ ไม่งั้นไม่ไหวครับ น้ำเย็น น้ำร้อนจะหมดก่อน ฝากกดไลค์กดติดตามท็อปอิสราเอลด้วยนะครับ ขอบคุณครับ